สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot วิ่ง วิ่งแล้วเราก็มาถอยเล็บใหม่กับคลิปใหม่นะคะ มาดูพลังงานการอันนี้เป็นคิวของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลคลิปความรักในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีตุลนะคะ มาดูกันซิว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ ของตุลจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงกรกฎาคมมาส่องพลังงานกันซิ มาส่องพลังงานกันนะคะว่าเป็นอย่างไร มาส่องพลังงานกันความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลในช่วงเดือน กรกฎาคมความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุล ในช่วงเดือนกรกฎาคม ไพ่ตรงนี้นะคะ มีไพ่ใบแรกขึ้นมาของตุลนะคะ มีไพ่ deception บางคนตุลคุณอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างในความรักที่เป็นลักษณะ คล้ายๆกับว่า ถ้าไม่ใช่ตัวคุณทำคนคนนี้คือฝั่งตรงข้ามที่เป็นลักษณะที่แบบมีการใส่หน้ากาก ไม่จริงใจหรือเป็นอะไรแบบที่แบบว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างของเขา การที่เขาแสดงออกการที่เขาพูดหรืออะไรบางอย่างอาจจะมีการสวนทาง มีอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้กับคนเหล่านี้ หรือคนเหล่านี้อาจจะไม่ได้จริงจังหรือจริงใจ100%สำหรับบางท่านตรงนี้ตุลถ้ามีปัญหาเรื่องความรักหรือเดียวใครที่เป็นลักษณะประเด็นหรือ issue อาจจะเจอเรื่องราวอะไรที่เป็นลักษณะของคนที่เป็นลักษณะแนวนี้ได้นะคะ อะไรก็ตามแต่ตรงนี้ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ ขอให้คุณแบบ ปล่อยชิลปล่อยวางกับพลังงานของคนที่แบบถ้ามันไม่ใช่บางทีมันทำให้เราทุกข์มากกว่าสุขนะคะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีไพ่พลังงาน romantic feelings ขึ้นมา romantic feelings ตรงนี้สำหรับบางท่าน ชาวตุลบางท่านอาจจะมีความรักโรแมนติก หรือคนบางคนตรงนี้คุณอาจจะมีใครอยู่ในหัวใจที่เขาทำให้คุณมีความรู้สึกความรัก มีความโรแมนติก มีความชอบ มีความคิดถึง มีความหลงใหล มีความรักให้ มีความรอคอยอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านตุลอาจจะมีพลังงานแบบนี้กับใครบางคน รวมถึงคนที่เป็นคนชาวตุลที่มีความรักที่ดี คุณจะมีความรู้สึกแบบนี้ ระหว่างคุณกับคนรักที่แบบเป็นรักโรแมนติกหวานชื่นอะไรแบบนี้ สำหรับสถานการณ์ตรงนี้มีไพ่ของตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน ชาวตุลบางท่านอาจจะมีสถานการณ์อะไรแบบที่เป็น separation และแปลกมากเลยที่ไพ่แบบนี้ขึ้นถึง energy ถึง2ธาตุ2ราศีแล้วที่เป็นธาตุดิน เอ๊มันจะเป็นพลังงานแบบที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับ ต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก่อนแล้วถึงจะมีความรักที่สุขสมหวังเกิดขึ้นหรือเปล่าไพ่ตรงนี้ separation บางคนอาจจะเป็นคนที่ห่างหายกันไปแล้วกลับเข้ามาหรือมีความเกี่ยวข้องกับคนที่ห่างหายแล้วยังทำให้เป็นความรู้สึกของการที่แบบยังมีความรู้สึกรักโรแมนติกตรงนี้ให้กับคนเหล่านี้แล้วก็บางคนตรงนี้อาจจะมีช่วงเวลาของความบางคนตุลบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาของความห่างกับใครอยู่หรือเป็นช่วงเวลาของความที่แบบว่า เป็นเหมือนการที่ต่างคนต่างอยู่หรือต่างคนต่างใช้ชีวิตหรือขาดการติดต่ออะไรแบบนี้สำหรับบางท่านก็ได้นะคะสำหรับบางท่านไม่ใช่ทุกท่านนะทีนี้ตรงนี้พลังงานตรงนี้ก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ Soulmate ไม่ว่าอย่างไรไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ separation ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ deception ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แย่ๆหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นความรักที่ลบๆหรือความรักที่ทำให้คุณทุกข์หรือความรักที่ทำให้คุณยังไม่สุขพอขอให้คุณรู้ไว้ว่า คือตรงนี้มันหมายถึงคนที่ดีลกันน่ะคุณมีโอกาสที่จะเป็น soulmate กันและกันได้แต่ตรงนี้หมายถึงว่าคนตรงนี้ของชาวตุลขอให้คุณรับพลังงานบวกไปเพราะ มันแค่เป็นจังหวะที่ยังไม่ใช่หรือเป็นจังหวะที่คุณต้องเจออะไรบางอย่างมาก่อนที่จะมาเจอ soulmate ของคุณจริงๆนะคะทีนี้พลังงานตรงนี้มีไพ่พลังงานที่เป็นไพ่ภาพรวมในช่วงเดือนกรกฎาคมมาดูซิว่าพลังงานตรงนี้ไพ่รวมไพ่ภาพรวมตรงนี้ต้องการจะบอกอะไรกับชาวตุลลัคนาตุลดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุล ความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลในช่วง เดือนกรกฎาคมนะคะมาดูกันค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลลัคนาตุลดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุล ในช่วงเดือนกรกฎาคม พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวตุลในช่วงเดือน กรกฎาคม ขออีกใบ โอเค พลังงานชัดมากเลยอะ พลังงานชัดตรงที่ว่าไพ่เหล่านี้เป็นไพ่ของไพ่ emotion ความรู้สึกที่เป็นในเรื่องของพลังงานที่แบบว่ามีใครบางคนตรงนี้ของชาวตุลที่มีความรู้สึก dark หรือลบในพลังงานของความรักหรือความรักมันอยู่ในช่วงที่ยังไม่ถึงจุดที่แบบว่า เขาเรียกว่ามันมีไพ่สี่ดาบ เก้าดาบ เดี๋ยวนะ ขอเอาเป็นดาบ มาพูดเลยดีกว่า ดาบนะคะ มา 4 ดาบ 9 ดาบ 5 ดาบ 4 ดาบความสัมพันธ์ที่มันมีสถานการณ์ที่บางคนเป็นช่วงเวลาของความนิ่ง ความ เหมือนคล้ายๆกับมันฟรีซมันเป็นอะไรที่มันแบบแช่ หรือเป็นช่วงเวลาของความที่แบบมีความห่างหรือนิ่งๆ เพราะอะไรมันมีไพ่5ดาบด้วย 5 ดาบเป็นคล้ายๆกับสถานการณ์ separation นั่นแหละ การที่มีใครหันหลังให้กันในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือตัวเขาก็ตาม มันมีไพ่ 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 มันมีไพ่9ดาบ 9ดาบคือความคิดมาก ความทุกข์ในความรัก ความที่ยังรู้สึกว่าความรักยังเป็นปัจจัยทำให้คุณเครียด ไม่ว่าจะเป็นไพ่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนคนนั้นที่เขาสะท้อนพลังงานกลับมา เพราะไพ่เป็น vice versa ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณโดยเต็มก็ได้ หรือพลังนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณนึกถึงแล้วมันสะท้อนกลับเป็น vice versa ไพ่ตรงนี้คือไพ่ดาบแบบนี้เป็นไพ่พลังงานที่แบบความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างทำให้ปวดหัว หรือประเด็นความห่างหาย หรือประเด็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่แบบว่ามันยังไม่ลงตัวมันยังไม่ลงรอยหรืออะไรก็ตามแต่เพราะอะไรมันมีไพ่5ไม้เท้าด้วย5ไม้เท้าคือการขัดแย้ง การทะเลาะ การเห็นต่าง การแบบ งัดข้อ การอะไรแบบที่เป็นลักษณะ convert หรืออะไรก็ตามแต่อยู่ตรงนี้ แล้วลักษณะของการใช้คำพูดลักษณะของอารมณ์อะไรก็ตาม ตรงนี้3ไม้เท้าขึ้นไพ่ตรงนี้บางคนตรงนี้ตุลอาจจะรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ ใครบางคนตรงนี้รอคอย ใครบางคนที่อยู่ในใจคุณ รอคอยเหลือเกิน บางคนอาจจะรอคอยมานานแล้วก็ได้ หรือบางคนรอคอยมาสักพัก หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้มันคือการรอคอย มันเหมือนมีความหวังอะไรบางอย่างกับตรงเนี้ย มีความหวังกับคนเหล่านี้แล้วรอคอย ไพ่ตรงนี้7ไม้เท้า ความรักใช้ความพยายาม ความรักใช้ความพยายามเหมือนคล้ายๆกับ put more the effort หรือว่าถ้า keep waiting หรือรอคอยก็รอคอยแบบมีความอดทน หรือรอคอยแบบมีความพยายาม นะคะ แล้วก็ตรงนี้มี10ไม้เท้าด้วย 10ไม้เท้าเป็นพลังงานที่แบบว่าบางทีมันก็อะไรแบบที่แบกไว้ขอให้คุณเอาลงนะคะ ปลงหรือว่าอย่างที่ไข่เกริ่นมาเลยไพ่ตอนแรกๆนางฟ้าเกริ่นมาเลยคือ ปลงหรือปล่อยวางหรืออยู่ในสถานการณ์ของความสุขที่แบบว่าบางครั้งคือถ้าในความรัก ในชีวิตรักของเราในช่วงเวลาหน้าไพ่แบบนี้ มันยังเป็นอะไรที่คาดหวังไม่ได้ อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับมันมาก ปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามสถานการณ์ เพราะว่าไพ่ตรงนี้นอกจากนี้มันยังมีไพ่ที่เป็นแฮงแมน ไพ่สถานการณ์ของการค้างเติ่ง การรอคอย ความรักที่ยังเป็นช่วงเวลาของการที่แบบว่ายังไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมหวัง ยังมีพลังงานของความที่แบบมีใครบางคนที่อยู่ในใจเรา และยังมีสถานการณ์ที่มันยังแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นการแอบชอบ การรอคอยคนรัก หรือความรักที่ห่างไกล หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้มันเป็นสถานการณ์ที่พอมันเป็นแฮงแมนอะ อย่าพึ่งไปอะไรกับมัน นะคะ บอกเลยอย่าพึ่งไปอะไรกับมัน แล้วตรงนี้มีไพ่ควีนดาบบางคนตรงนี้นี่คือไพ่ตัวแทนคุณเลยธาตุลม บางคนคุณอาจจะดีลกับธาตุไฟก็ได้ดีลกับธาตุลมก็ได้ดีลกับธาตุน้ำก็ได้นะคะ ทีนี้ตรงเนี้ยไพ่เหล่านี้บางคนเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ที่มีประเด็นกันแรงๆเนี่ยอย่างเช่นมีประเด็นลักษณะที่เป็น5ดาบ5ไม้เท้า9ดาบอะไรพวกนี้คือบางคนอาจจะมีการบล็อกกัน หรือมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าปิดกั้นเหมือนแบบ ปิดกั้นคล้ายๆกับว่าอาจจะคือบางคนอาจจะเป็นบล็อกโซเชียลแต่ถ้าบางคนไม่ได้เป็นบล็อกโซเชียลมันคือการที่แบบมันคือสถานการณ์ของความห่างที่มีอะไรบางอย่างที่ขวางกั้นความรู้สึกหรือการปิดกั้นระหว่างกันไพ่ตรงนี้บางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้หรือบางคนดีลกับราศีเมษ ธาตุไฟราศีเมษหรือมีตัวแทนของตรงนี้ที่เป็นเมษสิงห์ธนูได้เพราะมีไพ่ที่เป็นไม้เท้าขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีทั้งไพ่ดาบและไพ่ไม้เท้าขึ้นชัดที่เป็นตัวแทนลมกับไฟ ตัวแทนลมกับไฟจะเด่นนะคะในตุลคลิปนี้ไพ่ตรงนี้ มีไพ่ที่เป็นควีนแล้วก็เป็นไพ่ที่เป็น The Emperor ตรงนี้มันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะบางคนตรงนี้ดีลกับคนที่อายุแบบว่าเขามากกว่าคุณอะ หรือวัยต่างอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็นลักษณะของการที่แบบวัยต่างก็คืออีกคนนึงมากกว่าคุณได้อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้คือไพ่แบบนี้จริงๆแล้วอะมันมีพลังงานของคนรักที่เป็นลักษณะของ soulmate คือถ้าเอาง่ายๆว่าไพ่ตรงนี้มันเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็ได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงตุลคุณก็จะมีพลังงานของความรักของคนรักที่ดี หรือคนรักที่จะสามารถที่จะเป็นพ่อบ้านพ่อคนอะไรแบบนี้ที่ดีรออยู่ได้ แต่คือในช่วงแบบนี้หน้าไพ่แบบนี้ใครจะบอกเลยว่าเอาพลังงานบวกเยอะๆคิดบวกมากๆเพราะคุณมีไพ่ soulmate ในกองไพ่ที่มันสามารถที่จะมีพลังงานความรักที่ดีได้ แต่ตรงนี้มันคือการที่ บางครั้งมันจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างไปในบางช่วงที่เขาเรียกว่าความรักบางทีมันก็เป็นจังหวะเนาะทีนี้ตรงนี้มีไพ่ The Moon ขึ้นเนี่ยมีไพ่ใหญ่ที่เป็นลักษณะของไพ่อารมณ์ความคิดความรู้สึก พอไพ่ดาบเยอะๆมันเป็นไพ่ความคิดด้วย นะคะพอมันเป็นไพ่พวกนี้คือไพ่ The Moon ขึ้น Hangman ขึ้น The Moon ขึ้นเป็นความรู้สึกเขาเรียกว่าความรักที่ยังมีความสับสนความรักที่ยังเหมือนแบบว่าเป็นพลังงาน dark พลังงานความรักที่ยังเหมือนแบบว่าบางคนเนี่ย The Moon เนี่ยแล้วมาด้วย9ดาบอะไรพวกนี้เป็นพลังงานของความรักที่แบบว่าเป็นความคิดถึงด้วยบางคนตรงนี้มีความคิดถึงใครบางคนที่คิดถึงมากๆหรืออีกคนนึงคิดถึงคุณมากๆเลยแบบอะไรแบบนี้นะคะมันมีความคิดถึงความคะนึงความแบบจินตนาการความเพ้อฝันหรือว่าเป็นพลังงานของความรู้สึกที่แบบว่าความรักยังทำให้รู้สึกถึงความสับสนกังวลและหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางท่านความน้อยใจความเสียใจ นะคะตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะผ่านมันไปให้ได้เยอะๆรับพลังงานบวกเยอะๆเพราะไพ่จริงๆอ่ะมันก็มีไพ่พลังงานที่เป็นลักษณะของ soulmate หรือคนรักที่จะเป็นคู่ที่ดีแต่บางครั้งมันก็ต้องเจออะไรบางอย่างหรือรอคอยอะไรบางอย่างเหมือนกันทีนี้มาดูพลังงาน Angel นะคะ Angel Answer ต้องการจะบอกอะไรพลังงานความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลลัคนาตุลดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมมาดูกัน นั่นไงชัดเลยเห็นไหม ไพ่ไม่เคยโกหกไข่ศรัทธาและเชื่อมั่นในไพ่เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นและศรัทธาอะไรพลังงานเหล่านั้นก็จะเป็นบวกๆให้กับเราหรือเป็นในทางนั้นที่เขาแบบเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆเบิกเนตรไพ่ตรงนี้มาเลย remain positive คุณต้องเพิ่มพลังงานบวกค่ะที่รักตุลคุณต้องเพิ่มพลังงานบวกเยอะๆ remain positive เพิ่มพลัง energy ของความคิดบวกเพิ่มพลังงานความสุขที่เป็นพลังงานบวกๆไม่ว่าจะเพิ่มให้กับตัวเองที่แบบเพิ่มจากตัวเองหรือเป็นการเพิ่มจากที่คุณได้รับจากบุคคลผู้อื่นสังคมรอบข้างครอบครัวคนที่รักคุณคนที่สนิทกับคุณอะไรก็ตามแต่หรือสิ่งอะไรก็ตามที่เป็นความสุขเล็กๆคนเราต้องเริ่มพลังงานบวกจากสิ่งเล็กๆความสุขเล็กๆมันทำให้เราเหมือนคล้ายๆมีกำลังใจหรือมีการที่แบบว่าเอาง่ายๆว่าการมองโลกในแง่ดี การคิดบวกการมีความสุขกับเรื่องเล็กๆมันทำให้เราแบบว่าเป็นคนที่แบบ เอาง่ายๆเหมือนยังไข่ไม่ว่าไข่จะเจอเรื่องแย่ๆหรือมาไข่จะเป็นคนที่ข้อดีของไข่จุดหนึ่งคือไข่เป็นคนมีความสุขกับเรื่องเล็กๆและหัวเราะกับเรื่องเล็กๆมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่บางครั้งมันก็มีเรื่องเล็กๆบางอย่างที่ทำให้เราเหมือนแบบว่า มีความแบบเสียใจอะไรอย่างงี้มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วแต่ทีนี้คือไข่จะเป็นอะไรที่แบบว่าไข่ค่อนข้างที่จะแบบเหมือน refresh ตัวเองได้เร็วมากกับทุกๆกับหลายๆเรื่องที่เจออะไรที่แย่ๆมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นะคะตรงนี้คือดูนะมีไพ่ remain positive ยังไม่พอยังมี forgiveness ด้วย คุณต้องเพิ่มพลังงานบวกให้เยอะๆ เพิ่มพลังงานบวกขึ้นเยอะๆและให้อภัยเริ่มจากการให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนเหล่านั้นที่เขาทำให้คุณทุกข์หรือทำให้คุณไม่มีความสุขในความรัก ไพ่คลิปนี้ชัดมากๆไพ่คลิปนี้ชัดมากๆตรงที่ว่าคือไพ่มันมาในทางเดียวกัน คือมันมาในทางที่แบบว่าต้องการบอกหรือสื่ออะไรบางอย่างให้กับตุลตรงนี้ที่เป็นพลังงานที่ลักษณะแบบนี้แต่ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ดีคนเหล่านั้นคือ soulmate ของคุณเพราะไพ่ soulmate คุณขึ้น นะคะบอกเลย มีความรักที่พยายามมีความรักที่อะไรบางอย่างที่ว่าเหมือนแบบว่า เป็นคู่ soulmate ที่อาจจะมีพลังงานของการที่แบบว่าคุณมีคนที่ดีข้างๆคุณอยู่ถ้าเป็นตุลที่มีความรักที่ดีนะบอกเลยว่ามันมีคู่ soulmate ตรงนี้ชัดแต่ถ้าคนที่มีประเด็นมันจะเป็นอย่างที่ไข่พูดหรือมันจะเป็นอย่างที่หน้าไพ่ขึ้นมาพลังงานอันนี้ขอไพ่ Lover Oracle หน่อยค่ะ Lover Oracle ต้องการจะบอกอะไรกับชาวตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมบ้างคะขอไพ่ด้วยค่ะ โอ้ว้าว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ trust transformation occurs through acceptance once you accept the current situation it will automatically transform คุณมีความเชื่อความศรัทธาเข้าไว้แล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันถ้าคุณยอมรับกับมันได้อยู่กับปัจจุบันทุกๆอย่างมันจะเปลี่ยนไปในทางบวก แต่ขอให้คิดบวกเข้าไว้เริ่มจากตัวเอง Trust นะคะ เชื่อมั่นเข้าไว้ เชื่อมั่นจากตัวเอง เชื่อมั่นจากพลังงานบวก เชื่อมั่นจากความรักอะไรก็ตามแต่ ตรงนี้มีไพ่ Look deep within your heart and you will feel my love. My love for you is as deep as the ocean พลังงานความรักตรงนี้สวยมาก หากคุณเป็นคู่กันและเป็น soulmate กัน หรือคุณคบกันดี หรือเป็นคู่กันที่เป็นใช้ชีวิตหรือสามีภรรยา คุณมีความรักให้กันมากๆ เขาเหล่านี้รักคุณมากๆนะคะ โอเค อันนี้เป็นพลังงานบวกที่มาส่งให้กับทุกคน ที่เป็นชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลในช่วงกรกฎาคม ยังไงเอาคำแนะนำไปได้ เอาไปปรับใช้ได้ หรืออะไรที่ไข่บอก หรืออะไรที่ไข่แนะนำหรืออะไรที่ไข่ต้องการส่งพลังงานบวกรับไปเยอะๆนะคะ ยังไงก็ขอให้สู้และพยายามกับความรัก แต่ต้องดูด้วยว่าสถานการณ์ที่เราสามารถพยายามได้นั้น เป็นคนที่เราคู่ควร หรือเป็นคนที่เราควรพยายามหรือเปล่า ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่ง เพราะมันเป็นอะไรที่จะทำให้คุณได้ติดตามคลิป แล้วก็ไม่พลาด เวลาไข่ลงคลิปอะไข่ลงอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ มีแค่ช่วงนี้ที่แบบว่า พัก energy พักชาร์จ energy แล้วก็เหมือนยุ่งกับงานยุ่งกับการดูดวงอะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือขอให้รับพลังงานบวกเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ ยังไงก็เอาพลังงานบวกมาส่งให้เสมอ ขอทุกคนมีความสุขมากๆ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวรอรับพลังงานบวกในคลิปอื่นๆ แล้วก็คลิป Random กับ Special แล้วก็ในอนาคตจะมาพยายามทำ Pick a Card ให้ เพราะว่ายังไม่ได้จังหวะเวลาเลย รอกันหน่อยนะคะ ยังไงขอบคุณมากๆเลยรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ